เธอห่างกับเราหนึ่งปีแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาว่ากินเด็กมาค่ะ
ได้ได้ได้เราอย่างไงก็ได้เราไม่สนหรอกเรื่องอายุอ่ะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
คนไหนอ่ะ
ก็คุยสองคนก็ถามสองคนแหละ
คนนี้ชื่อยมเราชื่อบาท
อ้าวชิบหายยมมาบาล ใช่ไหมยมมาบาล เช็ด
เออ
เช็ดเค เข้ามาเล่นนานยังอ่ะ
เพิ่งมาเล่นนะคะ
มาเล่นแก้เบื่อเฉย
เพิ่งมา อ๋อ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 ปกติปกติมันเข้ามาเล่นกัน
ไม่
อ๋อ
นานๆครั้ง
อ๋อเฮ้ยเราก็นานๆครั้งเราก็ห่างเราเลิกเล่นไปประมาณสิบกว่าปีแล้วแล้วเราเพิ่งกลับมาเล่น
โอ้โห สิบปีเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ถ้าเล่นตอนเธอยังเป็นสเปิร์มอยู่เหรอคะเขา
เอ้ยเอ้ยทำไมเธอแม่งเธอแม่งเก่งและเธอรู้ด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะแม่ง
เออ
สุดยอดเก่งจริงๆอืมเธออยู่จังหวัดอะไรนะเธอ
อยู่ปาจีน
ปราจีน
เออแล้วแล้วแล้วเธออะ
เราเหรออยู่อยู่ปาหมอ
แฮ่
เฮ้ย
เออ
ยอกแล้ว
อีงุนเลิกฉีดยา
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเพชรอยู่ภาคเลย
ภาคกลางครับผมภาคกลาง
ภาคกลาง
เมียนครับ
อ่ะ
เรียน
เอ้ยขอขอขอโทษพูดผิด
ไหน
เราพูดผิดเราพูดผิดภาษานิดนึง
เต๋อซอดใช่ไหมคะ
แมนครับผม
อ๋อ
อืม
นี่
เราพูดไม่เป็นหรอกเพราะว่าเด็กกรุงเทพอย่างเราเรา
เออเรา
พูดแล้วพูดแล้ว
ค่ะ
กรุงเทพเสีย
แต่ที่หนึ่งอ่ะ
แมนบ่ล่ะ เอ้ยเธอพูดอะไรพาเราพูดอะไรเนี่ยเราพูดไม่ได้เราฟังไม่รู้เรื่อง
อ้าวแล้วเฮบอกในหน้ามูบอ
ว้าวว้าวว้าวมากครับว้าวมากครับ
<laughs> ไม่เคยดูเซียนหลังเหรอ
บอครับผมไม่เคยเบิ่งครับ
อุ้ย เธอเผลอซอดนะ
ยัง
เธออย่ามาทำหน้าตาติ๊งใส่เราสิ
สิงิดสิงิด
ขอร้องอะไรไหมคุณต้องติดที่พลาด
เออ
จริง
ยัง
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋ออ๋ออืม
แล้วสรุปเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราเหรอ เราให้เธอถ่าย
เป็นจะรู้ไหม
ขอตัวหน้ากับตัวท้าย
ต่อเต่า
ฮะฮะฮะ ฮะ
แล้วชื่อต่อเต่าอ่ะนำหน้าเลย
ต้า
ไม่ใช่
ตอม
ไม่ใช่ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงไม่ใช่
ไห
ต๊อบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตู่เหรอ อืม
ขำแบบ ใช่ตู่หรือเปล่า
เออ ใช่เราชื่อโต
เอาดีๆไม่เชื่อหรอก
ครับผมจริงๆจริง
เฮ้ย
ๆเธอตกใจอะไรเนี่ย เราไม่กล้าไปเราไม่กล้าไปไปแจ้งเปลี่ยนชื่อเลยเรากลัวโดนลุมกระทืบ
ไม่เป็นไรค่ะ ชื่อที่พ่อแม่เราต้องให้มาแบบดีที่สุดแล้ว
อ๋อเราเราต้อง
ภูมิใจ
เราต้องภูมิใจใช่ไหม
ใช่ภูมิใจ
อื้อหือน้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลเลยได้ยินคำนี้น้ำตาจะไหลเลย
น่าจะไหล
อืมโอ้โหปลื้มมากเลยอะชื่อเนี้ย
จริงเราก็คิดว่าเธอปลื้มอยู่แล้วแหละ
เออเธอแม่งเข้าเข้าใจหัวอกเราอะ
จริงเราเข้าใจเธออยู่แล้ว
โอ้โหกอดสักทีที่เพื่อนรัก
แล้วก่อนเลยเหรอ
นั่นนั่นแน่
ก็เป็นเพื่อนกันมันก็กอดกันได้เปล่าเพื่อนรัก
โอเคโอเคโอเค
เธอเคยฟังเพลง
เออ
Love from Mother ไหม
ไม่เคยฟังครับผมเราเป็นคนไม่ฟังเพลงเลยเลย
เออเดี๋ยวเราเปิด มางั้นเดี๋ยวเราเปิดให้ฟัง
ไม่ไม่ไม่เราไม่อยากฟังเราอยากอยากอยากได้ยินเสียงเธอร้องมากกว่า เฮ้ย จุกกู กูเหนื่อยใจจริง
จริงยิ่งกว่า ก็ดูเป็น feel เหมือนคนไลฟ์นะ
แต่เขาแอบกระตุก
ๆอะไรนะ
จริงเธอไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ยเธอ stream อยู่หรือเปล่า
no no ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
เอา เธอเป็นสตรีมเมอร์ปะเนี่ย
ไม่หน้าเราเป็นคนเด็กติดเกมขนาดนั้นเหรอ
แล้วเธอติดอะไรอ่ะ
ติด <coughs> มันจะพูดออกไปได้ไหมนะ
เออ แล้วก็คนกันเองอ่ะ
อ๋อก็ติดพวกเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
ครับผม
เป็นคนรักเพื่อนพี่น้อง
ครับผม
เป็นคนเป็นคนเอาเพื่อนเอาฝูง
ใช่เรานี่ชอบเอามากเลย หมายถึงว่า
เหมือนกัน
หมายถึงว่าเอาอกเอาใจเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้
เอาอกเอาใจ
ใช่ครับผม อืม แล้วเธอไม่ได้นั่งนั่งกินอะไรกันไหมเนี่ย
ฮะ
ได้นั่งกินอะไรกันไหม
ไม่กินน้ำชานม
อ๋อ อ๋อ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 นึกว่านั่งกิน พวกอะไร เหล้ายาปลาปิ้ง
เรากินไม่เป็น
อ๋อ กินไม่เป็น
มีตะกร้า
ใช่
โอ้ยมีของ
เชื่อเชื่อเราเชื่อเราเชื่อเราเชื่อ เฮ้ยสงกรานต์ไม่ไปไหนกันเหรอ
ไปกำแพง
เออมามามาครับผมมาเลยครับผม welcome welcome กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ครับ welcome welcome
Welcome welcome drink เหรอคะ
ครับผมเฮ้ยโอ้
แต่ว่าถ้าไปแล้วไม่มีที่นอนนะคะ
โอ้พอดีครับผมหน้าบ้านว่างครับผมเป็นลานกว้างเลย
เออใจร้ายไป
ทำไมใจร้ายอ่ะ
<laughs> หยอกเราเล่นเราเราเล่นเราเราเล่นเราหยอกเพื่อนเล่นเหมือนกันแหละ
อ๋อ เรียนอันนี้อันนี้เรียนเทคนิคเหรอ
ครับผม
เรียนสาขาเลยเรียนสาขาอะไร
ช่าง ช่างยนต์ครับ
โอ้ช่างอุ้ยเรียนช่างเลยค่ะ
ครับ ผม อันนี้นั่งมองอะไรกันนะหันมองเลยกันนะ
คุยคุยกับเพื่อนค่ะ
คุยกับเพื่อน
อ๋อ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  ทำไมปล่อยเราลอยแพเลยเหรอได้คุยกับเพื่อนหรือไม่สนใจเราเลย
เฮ้ย
และใจโอเอ๋
เออ
เออโห
น็อต
เสียใจว่ะ
อายุอ่ะ เดี๋ยวว่าสั้นอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เรียนเรียนกันอยู่ไหม
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อเรียนทำไมอะเลิกเรียนเถอะ
จริงเราว่าจะไม่เรียนแล้วเพราะว่าแค่ได้ฮักกับอ้ายเหมือนไปได้ปริญญา
อะไรนะ มันไม่ได้ยินว่ะเธอ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
เอ้า
เดียดิ
เราไม่เรียนแล้วค่ะเพราะว่าเราแค่ฮักกับอ้ายเหมือนไปได้ปริญญา
ครับ กูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม <laughs> ที่อะไรก็ไม่รู้ปริญญาปริญญาอะไรก็ไม่รู้
บอกว่าได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญาไม่ต้องเรียนแล้ว
พูดแล้ว
พูดเลย
สบอสบอสบอ
แล้วก็
เห็นไหมเขาเลือกคน
เดี๋ยวคุยรู้เรื่อง
เอางี้
เขาเลือกคนที่มี
เอางี้
หยอกว่าวเล่นว่าวเล่นว่าวเล่นคู่บา
สตาร์ทรถเลยกำแพงเพชรกี่โลตั้ง จี พี เอส แชร์โลมาค่ะ
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถไปเลย
อีแท้วะนี่ห่วย
เอาเอาแถบปะล่ะ
เอาอีหลีเด้อเอาอีหลีเด้อเอาอีหลี
อ่ะเรียกบอกเลนเดอร์เรียกบอกเลยนะ
จับเฮ็ดเมียก็บ่กูเด้อ
มึงเขาจะสั่งเพชรเมีย
หยอก
อ๋อ
หยอกหยอกหยอกว่าวเล่นว่าวเล่นว่าวเล่นเด้อ
ทีเล่นทีจริงนะคะ ได้จริงๆก็จริงๆนะคะ
กูว่ากูจะได้เมียก็คืนนี้แหละเว้ยกูว่าเดี๋ยว โอ้เฮ้ยอยากดูดด้วยอยากดูดด้วยอ่ะ
ดูดผ่อนเหรอคะ
เฮ้ยดูดดูดดูดปากเธอ
มึง
เอาไปเรื่องเก่า
มึงพรุ่งนี้กูจะนัดบขส แล้วก็ทำไปขับขี่
เธอแม่งเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องมาเนี่ยเอาเรื่องกันเนี่ย เธอไม่มีแฟนเหรอ
เธออายุสิบ ไม่จะถามว่าเธออายุสิบเก้าจริงๆเหรอ
ครับผมใช่
สิบเก้าจะยี่สิบหรือว่าสิบเก้าคะ
สิบเก้ายี่สิบปีนี้ครับ
อ๋อ
จะยี่สิบแล้วจะยี่จะจะยี่สิบแล้วมามางานวันเกิดเราไหม
ห่าง กันเดียว โอ้เกิดวันที่เท่าไหร่คะเดือนอะไร
ฮะ
เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
สิบหกมิถุนา
เกิดเดียวกันกับเพื่อนเราเลยสิบหกมิถุนา หกมิถุนา
สิบหกใคร เอาสิบหกใครเพื่อนเรา
ไม่มีไม่บอกว่าเกิดเดือนเดียวกับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเราไปจัดให้ปะล่ะ
จริงเหรอ
เดี๋ยววันเกิด
ครับผม
ตีแล้วจากวันเกิดเลย
จัดวันเกิดเหรอ
จัดจัดคนถามแล้วมั้งถามมาเลย
แต่จะทำท่านะแต่ว่าเราต้องคีปลุกนิดนึงเพราะแบบ มือมันไม่ได้ไงเราเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
เรียบ คนอะไรนะคนคนเรียบร้อย
ไหม
คนเรียบร้อยเหรอ
เก่งยก มาลอยก็เรียบค่ะ
อุ้ยไม่ธรรมดาอย่างนี้กูต้องไปแล้วเป็นคนที่ร้อยเลยกูเนี่ย
เธอเป็นคนแรก
เอาเหรอ เราชอบเลยอะ
แล้วเป็นคนสุดท้าย
เราปลื้มเลยอะโห
ไม่เคยทำยังไงคุณ
เธอเอาตรงๆเลยนะเราบอกตรงๆนะมาเป็นเมียเราเถอะ
แต่เรา
เดี๋ยว
ใจแหงเหรอคะ
อะไรนะครับ
ถึงไฟแหงเหรอคะ
แม่นครับผม
เธอห่างกับเราหนึ่งปีแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาว่ากินเด็กมาค่ะ
ได้ได้ได้เราอย่างไงก็ได้เราไม่สนหรอกเรื่องอายุอ่ะ
มึงเพลงต้องคำแรกเปลี่ยนผีได้ไหม
เยอะ อืม เฮ้ยเธอเธอเธอชอบกินยำไหม
ชอบนะยำปลาเจ๊
อ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
มึง วิญญาณเข้าสิงกู วิญญาณ
เอาเรื่องเอาเรื่อง แหม กรุงเทพมันจะเท่าไหร่กันวะเนี่ยกรุงเทพอะ
เราอยู่ปาจีนค่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยผิด เออปราจีนจะเท่าไหร่วะ
บ๊ายบายโน่
เราไปหลอกเขาก่อน
บ๊ายบายนะโน่
เธอนอนกันตอนไหนเนี่ย
ตอนง่วงค่ะ
ตอนง่วง เธอเธอเอาตรงๆอยากอยากเพลียไม่พูดอย่างเงี้ย
ทำต้องทำยังไงอะคะ
ฮะ
ต้องทำยังไงอะคะ
ออกไปวิ่งอะ
เราวิ่งในห้องเธอได้ปะล่ะ
ในห้องในห้องก็ได้หรือว่าจะเอาในใจเดีย
อยากยิงยิงมากเหมือนที่มะพร้าวมากเลยอ่ะ
พี่เขายิงอะนะ
อืม
ว่ามา
แล้วเธอนอนตอนไหนอ่ะ
เราเราเหรอเราเรานอนพร้อมเราเรา
ตู่ตู่
เราเรานอนพร้อมเธออะ
เฮ้ยแต่เรารอนอนกับเธออะ
กูว่าไม่กูว่ากูว่าไม่น่าจะได้นอนอะถ้ามานอน <laughs> มีคนอยากระบมมีคนอยากระบมอีกแล้ว เออ
กูว่าอยู่ใจเนี่ย
อยากหอบเว้ยอยากเหนื่อยเว้ย
เหรอคะ
ครับผม อะไรวะ มองอะไรกันวะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
แล้วเธอเธอเล่นเอซ่าของใครอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาของเรา
หรอจริงเหรอ
ครับ
เหรออันนี้ลูกเธอเหรอ
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่ปวสปีหนึ่งแล้ว ครับผม